ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
เขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกัน ขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะ
อ่าทุกคนเมืองน่าเที่ยวทริปนี้นะคะน้ำผึ้งพามาที่จังหวัดพะเยากันค่ะเราอยู่กันริมน้ำเลยนะคะมาเที่ยวกาดระเบียงสุขริมกวานพะเยาค่ะและทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะรวมจนถึงวันนักขัตฤกษ์นะคะเขาก็จะมีการเปิดตลาดเช้ากันค่ะแล้วก็มีการใส่บาตรพระนะคะซึ่งเป็นการใส่บาตรพระที่ท่านพายเรือจากฝั่งกโน้นนะคะมารับบาตรที่ฝั่งนี้ค่ะเขาก็จะเปิดบูธร้านอาหารนะคะนะคะ ตลอดแนวนี้เลยนะคะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนี่ชิมไปจนพุงเริ่มกาง <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายแล้วพอถ่ายตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่งใส่บาตรเสร็จนะคะน้ำผึ้งก็จะพาทุกคนมาแอวร้านกันค่ะว่าร้านอาหารนะคะที่เขาเปิดในช่วงเช้านี้มันมีอะไรบ้าง กวานพะเยาตอนนี้นะคะไม่เหมือนเก่าแล้วล่ะเพราะเขามีตลาดเช้าริมกวานที่เรียกกันว่ากาดระเบียงสุขค่ะซึ่งเขาจัดให้กับชาวเมืองพะเยาแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้ออกมาเดินเที่ยวจับจ่ายซื้อของกันอย่างเพลิดเพลินโดยเฉพาะอาหารการกินอยากจะบอกว่าน่ากินทั้งนั้นเลยล่ะ พอดีว่าเราเดินมาเดินไป อยากกินน้ำเต้าหู้ ไม่ทำไม ที่นี่มันไม่มีน้ำเต้าหู้เลยก็เลยถามคนขายนะคะว่าทำไมร้านไหนขายน้ำเต้าหู้บ้างเขาบอกไม่มีครับเพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันจะมากับปลาท่องโกซึ่งมันเป็นของทอดและนี้ถ้าเผื่อเกิดว่าเอ่อของทอดเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นเลยบรรยากาศเนี่ยมันเลอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันส่งกลิ่นแรงเขาก็เลยแบบว่างดของทอดทั้งแนวเลยอะค่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อที่เป็นแบบนึ่งๆต้มๆเป็นอะไรแบบ ที่ง่ายๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าอันตรงนี้ก็จะแบบแบบเหมือนกับสไตล์แคมปิ้งนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่สิบบาทได้หกชิ้น ตรงนี้มีสเต็กนะคะหกสิบบาทก็อิ่มแล้วนะจ๊ะนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ มีห่อหมก มีเค้ก มีเบเกอรี่ค่ะ นี่เป็นอาหารอาหารเมืองเจ้า จิ้นส้มหมกไข่ตุ๋น จิ้นส้มทอด จิ้น จิ้นส้มโบราณ มีจิ้นส้มปิ้ง อันนี้ หมูปิ้ง ชาญี่ปุ่นนะคะ
ลาบไก่ก็ยกมา ลาบปลาสร้อยก็ลำกะ กินในยังระวังท้อง รู้ตอนจะลาบเบอ ส่วนบ้านผมกี่กอง ยอกแก่โหดึงว่า
มากาดระเบียงสุขนะคะ ก็สุขสมชื่อจริงๆเลยค่ะ มาแล้วก็รู้สึกสุขใจ มาเล่นดนตรีที่กาดระเบียงสุขนี่มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากครับผม
ค่ะ คนฟังก็มีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาค่ะ <laughs> แล้วก็จะบอกว่ามีสาวพะเยาอะค่ะ ในทีมเราจะร้องเพลงให้ฟังนี่พี่ยาพี่ยาเอาเสียงปรบมือ
ห่วงอะไรถึงใครคนหนึ่ง เคยรักกันตรา ตรึงดังดวงชี
กาดระเบียงสุขสมเป็นพื้นที่ที่สร้างความสุขให้กับทุกๆคนจริงๆเลยล่ะ ที่นี่นะคะ เขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่ตีห้าไปจนถึง สิบเอ็ดโมงเท่านั้นค่ะ ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมืองพะเยานะคะ เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมแล้วก็พระพุทธศาสนาค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มีวัดเก่าแก่นะคะ แล้วก็มีโบราณสถานที่สำคัญมากมายเลยล่ะค่ะ อย่างที่วัดพระธาตุจอมทองเนี่ยนะคะ ก็เป็นโบราณสถานที่เรียกว่าเป็นคู่บ้านคู่เมืองพะเยาเลยนะคะเมื่อน้ำผึ้งพามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องไปสักการะองค์พระธาตุกันค่ะ ถ้างั้นตามน้ำผึ้งมาเลยนะคะ วัดพระธาตุจอมทองเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดพะเยานะคะตั้งอยู่บนดอยจอมทองริมกวานพะเยาถึงจะไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างองค์พระธาตุที่แน่ชัดแต่ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่ที่สุดในเมืองพะเยาที่มีความสำคัญและยังมีประเพณีที่น่าสนใจมากๆอีกด้วยค่ะ
เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองพะเยาและสำคัญที่สุด จะเห็นได้ว่าพระเจ้าตนหลวงเนี่ยเป็นวัดแต่ไม่มีพระธาตุมีแต่พระเจ้าตนหลวง เพราะบริเวณเนี้ยเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดศรีคมคำซึ่งมีพระธาตุอยู่แล้วและสำคัญอยู่แล้ว วัดหลวงก็เลยไม่สร้าง แล้วก็จะมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุซึ่งจะเกิดขึ้นเดือน หกเป็ง ก็ประมาณทักเดือนสามมาฆบูชา บางปีก็ตรง บางปีก็ไม่ตรง ถ้าบางปีตรงแสดงว่าจะมีเวียนเทียน กลางน้ำด้วย
สำหรับองค์พระธาตุจอมทองนะทุกคนเป็นเจดีย์ทรงล้านนามีความสูง สามสิบ เมตรตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนทับกันสามชั้นยอดบนสุดก็จะเป็นฉัตรสีทองมีฐานโดยรอบที่บุด้วยแผ่นโลหะดุลโดยรอบขององค์พระธาตุก็จะปิดด้วยทองจังโก้และมีลวดลายรูปสิบสองนักษัตริย์และลายไทยที่งดงามมากเลยล่ะค่ะ ทุกคนเมื่อเรามาสักการะพระธาตุจอมทองแล้วเนี่ยนะคะมันมีมุมมองใหม่นะคะที่เกิดขึ้นภายในวัดซึ่งเราไม่ควรพลาดเลยนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของที่จังหวัดพะเยาด้วยนั่นก็คือสกายวอล์กที่วัดนี้แหละค่ะ ไปไปชมกัน สกายวอล์กแห่งนี้นะคะมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรตลอดเส้นทางเดินก็จะมีต้นไม้พันไม้ต่างๆให้เราได้ชมสร้างความร่มรื่นให้กับผู้ที่มาพักผ่อนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โอ้เดินมาจนถึงบริเวณด้านหน้าของระฆังใหญ่นะคะพอมองมาทางด้านหน้านี้นะคะก็เป็นแบบว่า โอ้โห เป็นเรียกว่า top view ที่แบบว่าสวยอลังการมากๆเลยนะคะมันเหมือนกับเป็นฉากที่แบบว่ามาต้อนรับเราเลยนั่นก็คือภาพของกว๊านพะเยาค่ะที่อยู่รอต้อนรับเรานะคะแบบเป็นทั้งผืนเลยค่ะสวยงามจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ เป็นไก่ จอเป็นหมา กุลต้องเป็นอะไรคะ กุลกุลก็ต้องเป็นหมูใช่ไหมแต่ที่นี่แปลกค่ะ คือเป็นช้างนะคะ ก็เลยลองถามทาง หลวงพ่อดูกุลเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเอ่อเอ่อกุลที่ว่าแปลว่าหมูน่าจะมาจากคำว่ากุญชรกุญชรเนี่ยก็แปลว่าช้าง ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี ทุกคนเห็นด้วยกับพึ่งไหมคะว่าถ้าเผื่อเรานะคะไปท่องเที่ยวที่ใดก็ตามนะคะเรื่องที่พักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าถ้าเรานะคะพักที่ดีๆนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านสะดวกสบายบริการดีนี่นะคะเราก็จะพักผ่อนเต็มที่แล้วก็มีความสุขด้วยแหละเนาะดังนั้นนะคะมาที่พะเยาพึ่งก็เลยเลือกที่ M2HotelWaterside ค่ะแล้วก็น้องเกรซนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการก็จะพาน้ำพึ่งไปชมห้องพักแล้วก็ชมรอบๆบริเวณของโรงแรมที่นี่ค่ะ
สำหรับไอเดียในการออกแบบของโรงแรมของเรานะครับผมจะตรงตัวตามชื่อเลยก็คือ เอ็ม ทู นะครับผมย่อมาจากคำสองคำก็คือ Modern และก็ Minimal นะครับผมเราจะใส่ใจเรื่องการออกแบบโดยการออกแบบให้ดูเรียบหรูและก็ดูเรียบง่ายด้วยไปด้วยกันครับผมทำให้รู้สึกว่าพักผ่อนแล้วมีความสบายครับผมตามตรงตัวชื่อของสองคำนี้เลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะว้าวทุกคนมันแบบเจ๋งมากเลยวิวนี่สุดยอดมากเลยนะคะโอ้โหทั้งแบบว่าวิวน้ำวิวเขา ลงตัวมากเลยอ่ะ
ตัวนี้นะครับผมเป็น Lakefront Suite Room นะครับผมเราจะมีอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
สอง แบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Sunset จะเป็นแบบที่อยู่ฝั่งมุมจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับผม
ค่ะ
ห้องตัวนี้จะเป็นห้องที่ค่อนข้างจะ popular ที่สุดของเรานะครับผมแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วทุกๆตัวห้องฝั่งนี้จะเป็นห้องฝั่งที่เห็นกว๊าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่สอง type ในโรงแรมเลยครับผมสามารถเห็นกว๊านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมทั้งนี้ทั้งภายในห้องจะมีเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์พวกมินิบาร์สามารถอยู่ในห้องใช้ได้ฟรีทั้งหมดเลยด้วยครับ
ค่ะ ลมดีด้วยล่ะค่ะ ลมดี ลมดี ไม่ร้อน
ตัวนี้จะเป็นห้อง type เดียวกับ type เมื่อกี้นะครับแต่จะอยู่คนละฝั่งกันตัวนี้เราจะเรียกว่าฝั่ง corner นะครับผมเป็นห้อง Lakefront Suite เหมือนกันขนาดตารางเมตรอยู่ที่ สี่สิบเก้า ตารางเมตรเท่ากันเลยของไม่ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่ตัว Facility ภายในห้องจะเหมือนกันแต่ว่า layer layout ภายในห้องจะแตกต่างกันครับตัวนั้นเราจะเน้นวิวเป็นหลักครับผมส่วนตัวนี้เราจะให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการความ
อืม
private มาเป็นครอบครัวขนาดห้องจะดูกว้างขวางกว่าครับผมถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ
อื ม
ตัวนี้จะเป็นห้อง standard นะครับผมจะเป็นห้องที่อยู่ฝั่งมุมเมืองนะครับผมอยู่ติดถนนนะครับผมวิวก็จะเป็นวิวเมืองเลยห้องนี้จะเป็นห้องขนาดเล็กสุดของเรานะครับผมอยู่ที่ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างตัวฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่คนค่อนข้างนิยมเหมือนกันครับผมเพราะเป็นห้องที่ low budget ที่สุดของเราแล้วครับผมแล้วก็ถ้าคนผ่านไปผ่านมาก็จะเลือก
อืม
type นี้เป็นสัดส่วนมากครับผมแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไม่เห็นกว๊านนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วอาหารเช้าของเราทานชั้นเจ็ดเห็นดาดฟ้าเหมือนกันทุกคนอยู่แล้วครับ
ทุกคนที่ M2HotelWaterside นะเขามีห้องอาหาร Atmosphere Sky Bar and Restaurant ไว้บริการให้กับแขกผู้ที่พักและก็ผู้ที่มาเยือนแล้วก็พบปะสังสรรค์ได้รับประทานอาหารแล้วก็ได้ชมบรรยากาศดีๆนะคะ สวยๆริมกวานกันแบบนี้ล่ะค่ะ อ่ะนะเพื่อว่าเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศที่เราจะต้องรับประทานอาหารเย็นนี้กันดีกว่าไปเลย โอ้โห บรรยากาศดีอีกแล้ว แล้วก็เป็นนะคะ ดาดฟ้าด้วย มองเห็นนักวิวของกวานพะเยาแบบ อื้อหือ ได้เต็มตามากๆ <laughs> ฮ่าได้เวลาทานอาหารกันแล้วล่ะทุกคนสำหรับเมนูที่เป็น signature ของที่นี่เราจะเริ่มต้นกันด้วยเมนูเรียกน้ำย่อยกันก่อนจากนี้ก็คือกุ้งผัดซอสไวน์ขาวต่อมาก็เป็นพะโล้ต้มแซ่บ ปลากระพงทอดพุงแตก หมูกรอบคั่วพริกเกลือ และที่ห้ามพลาดเลยนะก็เป็นเมนูเด่นสูตรเฉพาะของทางร้านนั่นก็คือ duck confit สลัด ว่าแล้วมาพะเยาทริปนี้ได้ทั้งกินและเที่ยวและยังพาคนที่รักออกมาเที่ยวเปิดมุมมองใหม่ๆในตัวเมืองพะเยาหลายจุดเลยล่ะค่ะมีความสุขมากๆเลยก็ต้องขอขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำให้เราได้พบกับเมืองน่าเที่ยวดีๆแบบนี้ใครมี plan มาแอวเหนือก็อย่าลืมพาคนที่คุณรักออกมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะกับเมืองน่าเที่ยวอย่างพะเยาค่ะ
จับมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลัง
ขอขอบคุณ M2HotelWaterside โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์